ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ที่ติดตามนะครับขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยกันนะครับสำหรับ Nai Min Ar in Korea นะครับมาต่อเนื่องกันกำลังสนุกเลยนะฮะกำลังแปลนะครับในส่วนของเนื้อหา ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับต่อเนื่องกันว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรนะครับจากการฟัง ผู้หญิงคนนี้กำลังสอนภาษาเกาหลีนะครับอสอนภาษาเกาหลีเพราะว่านะครับ ข้ออย่างที่วิเคราะห์มานะฮะข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นนะครับฮันกุกอรึนนะครับ คาริชิโกอิซินิกานะครับ ฮันข้อสองเนี่ยฮันกุกโนแล ไม่ใช่นะครับเป็นเพลงเกาหลีนะครับ อันที่สามเนี่ยเป็นเป็นอะไรนะ เป็น ซอมจอมเอซอนะฮะซอจอมเอซอพันโกก็คือซื้ออาขายหนังสืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับแล้วก็อันที่สี่ฮันกุกอึมชิกอาหารเกาหลีนะครับเขาเรียกว่าทำอาหารเกาหลีมาดินโกด้วย ไม่ใช่นะครับข้อที่ใช่ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าเป็นการเรียนภาษาเกาหลีนั่นเองนะครับ อ่ะต่อเนื่องกันนะครับในส่วนของ ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับแพ็กชัยชิบิลี แพ็กไพชิปอิลนะครับเอาชัดๆนะครับเพราะว่าลิ้นจะพันกัน <laughs> อ่ะอียอจานึนผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับอ่าชีกึมตอนนี้มัวซึนฮัมนิกะทำอะไรเขากำลังทำอะไรครับ เขากำลังดูทีวี นะครับดูทีวีถ้า ได้ยินแบบนี้นะครับน่าจะได้ยินคำว่าเทเลวิจอนไม่งั้นเขาดูรายการอะไรสักอย่างมันก็ต้องมีแดนเซอร์นักร้องหรืออะไรสักอย่างเปล่า อ่าลองดูนะครับว่าคุณจะได้ยินคำว่าอะไร น่าจะได้ยินคำว่าเทเลวิจอนนั่นแหละนะเพราะดูทีวีหลักๆแล้วนะฮะอ่ะ ทีวี mark ไว้เลยนะฮะ เทเลวิจอนนะฮะอ่ะลองดูซิว่าจะได้ยินจริงหรือเปล่าลองดูถ้าไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมจะวนกลับมาเฉลยอีกทีนึงนะฮะ
백팔십일 번 문제입니다.
이 여자는 지금 무엇을 합니까?
일 번 집에서 라디오를 듣고 있습니다.
ราดิโอวิทยุ
이 번 극장에서 영화를 보고 있습니다.
โรงหนังดูหนัง
삼 번 도서관에서 책을 빌리고 있습니다.
ห้องสมุด
사 번 집에서 텔레비전을 보고 있습니다.
อ่าชิเบซอที่บ้านเทเลวิจอนทีวีที่บ้านโอเคจำสองคำนี้ก็แสดงว่าเขาดูทีวีที่บ้านแต่งตัวแบบนี้คงไม่ไปดูหนังที่โรงหนังนะครับแต่งตัวแบบนี้นะดูจากโชฟาแล้วอะไรเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้นะ ดูวิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์ <laughs> อ่าต่อเนื่องหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ร้อยแปดสิบสอง นะครับ อียอจานึนนะครับ อียอจานึนผู้หญิงคนนี้เนี่ยชิคือมูอซึนฮาโกอิซึนิกะผู้หญิงคนนี้เนี่ยกำลังทำอะไร ที่ถืออยู่น่าจะเป็นเมนูนะครับเขียนเขียนอยู่ว่าเป็นเมนูนะครับแล้วก็ชี้ไม้ชี้มือชี้นู่นชี้นี่ ผู้ชายคนหนึ่งก็กำลังจดอยู่ใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้น่าจะเป็นร้านอาหารแล้วก็กำลังสั่งอาหารนั่นเองการสั่งอาหารนะครับการสั่งอาหารภาษาเกาหลีบอกว่า อาหารเกาหลีเรียกอิมชิกนะครับถ้าเกิดว่าการสั่งอาหารเรียกว่า ฮะ เรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า เรียกว่านะครับซูมุนนะครับซูมุน ซูมุนแปลว่าสั่งอาหารนะครับ อ่ะลองดูว่าเราจะได้ยินคำว่าอะไรเพราะจากภาพทั้งหมดเนี่ยมีลักษณะเดียวถ้าถามว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรก็คือ น่าจะสั่งอาหารนะนะฮะอ่ะลองดูว่าจะได้ยินไหมคำว่า ซูมุนอ่ะอิมชิกอ่ะสั่งอาหาร
백팔십이 번 문제입니다.
หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
이 여자는 지금 무엇을 하고 있습니까?
일 번 음식을 먹고 있습니다.
มอกกิน
이 번 음식을 만들고 있습니다.
ทำมาดึนโก
삼 번 음식값을 내고 있습니다.
ส่งไม่ใช่
사 번 음식을 주문하고 있습니다.
ชูมุนข้อนี้แหละนะครับ
백
อ่า ข้อนี้ชูมุนฮาโก ได้ยินแล้วชัดๆ <laughs> นะอย่าซีเรียสนะฮะฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆซึมซับไปเองประโยคคำว่าประโยคมันเชื่อมกัน ทุกคนฟังได้ยินคำศัพท์พยายามจับคำศัพท์ผมไม่ได้จับคำว่าอิมชิกนะผมคิดว่ามันน่าจะมีอิมชิกมาตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองแล้วล่ะถ้าข้อหนึ่งมามาอิมชิกแต่ไม่ใช่เนี่ยมันน่าจะได้อิมชิกอย่างน้อยสองข้อหรือสามข้ออย่างเงี้ย นะครับอ่าแต่ว่าหลักๆจริงๆคือการสั่งอาหารนะครับซูมุนซูมุนนะครับ อืม โอเคไปต่อกันที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามผู้หญิงคนนี้ กำลังทำอะไรนะครับน่าจะประมาณทำกับข้าวเนาะมีขวดพริกไทยมีผ้ากันเปื้อนใส่ผ้าพาดหัวขนาดนี้มีหอมมีกระเทียมมีอะไรไม่รู้มอตะลงตะลิวไปหมดนะครับมาดูว่า ทำอาหารเนี่ยมันต้องมีคำว่าอึมชิกนะมันดึนโกมีไหมหนึ่ง
팔십삼 번 문제입니다.
ร้อยแปดสิบสามนะครับ
이 여자는 지금 무엇을 하고 있습니까?
일 번 머리를 감고 있습니다. 이 번 청소를 하고 있습니다.
ซองโซไม่ใช่
삼 번 음악을 듣고 있습니다.
อืมมากฟังเพลง
사 번 음식을 만들고 있습니다.
นะทำกับข้าวนะฮะอ่าทำกับข้าว แม่ครัวนะครับทำกับข้าวลักษณะนี้หน้าที่นี้ก็คือหน้าที่ของแม่ครัวแม่ครัวนะครับหรือว่าแม่แม่ครัวเนี่ยจะเรียกอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือโยริสะก็คือเป็นอาชีพแม่ครัวเป็นเชฟเป็นอะไรโยริสะนะครับอ่าโยริสะแต่ว่าถ้าว่าทำกับข้าวอย่างเงี้ยคำว่าทำกับข้าวก็คืออึมชิกมันดุนโกนะครับ แยกกันนะ อ่ะ ข้อต่อมานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับอียอจานึนผู้หญิงแล้วนะฮะอียอจานึนจิกมูออซึนฮาโกอิสนิกะ ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไร นะครับเขากำลังอ่านหนังสือเนี่ยเลยแล้วกำลังจะจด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  อ่าจดจดทำอะไรอ่ะ จดจดทำอะไรเพราะว่าเขาน่าจะเรียน เขาน่าจะเรียนนะครับเรียนอยู่แน่เลยนะครับดูหน้าตายังวัยรุ่นอ๋อ เรียนแล้วก็จะจดแบบนี้น่าจะเป็นการทำการบ้านแหละถ้าเป็นการบ้านเนี่ยเขาน่าจะเป็นการเรียนมากกว่านะครับการเรียน นะครับการเรียนก็คือคงบูนะครับการเรียนในโรงเรียนต่างๆพวกนี้เขาเรียกคงบูนะครับได้ยินคงบูหรือเปล่า
백팔십사 번 문제입니다.
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ
이 여자는 지금 무엇을 하고 있습니까?
일 번 운동을 하고 있습니다.
อุนดงไม่ใช่
이 번 공부를 하고 있습니다.
คงบู
삼 번 연필을 사고 있습니다.
ยันพิดือไม่ใช่นะ
사 번 신문을 보고 있습니다.
ไม่ใช่นะครับอ่าอันนี้เป็นแน่นอนแหละคงบูฮาโกอิซึนิกานะครับก็คือการเรียน ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรกำลังเรียนนะฮะกำลังเรียนอยู่ นะครับ อ่ามาดูผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ยอียอจานึนยังเหมือนเดิมนะอ๋อไม่ใช่รอบนี้ไม่ใช่อียอจานึนรอบนี้เป็น อีซาราม จิกมูออดฮาโกอิซึนิกานะครับกำลังทำอะไรนะครับอ่า กำลังน่าน่าจะเป็นการ ดูดฝุ่นดูดฝุ่นเป็นการทำความสะอาดถ้าทำความสะอาดแบบนี้เขาเรียกว่า ได้สองอย่างนะครับได้สองอย่างทั้งซองโซ แล้วก็มอนจิ มอนจิทาโกได้เหมือนกันแต่ว่าผมว่ามองภาพภาพรวมเขากำลังทำความสะอาดมากกว่านะครับมองภาพรวม ไม่งั้นก็ดูว่ามีคำว่ามอนจิทาโกไหมนะครับถ้าไม่มีก็น่าจะเป็นซองโซนะครับมาฟังกัน
백팔십오 번 문제입니다.
이 사람은 지금 무엇을 하고 있습니까?
일 번 음악을 듣고 있습니다.
ฟังเพลงไม่ใช่นะฮะ
이 번 청소를 하고 있 습니다.
ซองโซ
삼 번 음식을 만들고 있습니다.
ทำอาหารไม่ใช่นะฮะ
사 번 차를 주차하고 있습니다.
ไม่ใช่นะฮะเกี่ยวกับรถเลยนะฮะอ่าข้อนี้คือข้อที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับซองโซได้ยินคำว่าซองโซนะครับหนึ่งข้อนะครับอ่าเรื่องของแม่บ้านนะฮะอย่างที่บอกอ่าเรื่องของทำความสะอาดก็คือซองโซนะครับอ่ามันมีหลายคำศัพท์ที่ใกล้เคียงแต่ต้องดูว่าเขาจะแปลมาในแนวไหนมากกว่านะครับว่าเขาจะแปลในแนวไหนมากกว่าถ้าแปลออกมาในแนวคำศัพท์เป็นอาชีพก็อีกแบบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการทำโดยตรงเลยก็อีกแบบหนึ่งยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันผมก็พยายามจะเพิ่มเติมเทคนิควิธีการจำนะครับแล้วคำศัพท์เข้าไปในนี้ด้วยนะเพราะว่าเป็นการเรียนแบบ ฟังนะครับเพราะการเรียนแบบฟังจะได้ฝึกฟังฝึกพูดกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากกันไปด้วยละกันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe นะครับ